คลิปนี้ก็มาตอบเมนข้างบนนะครับ คนอะไรจะขยันขนาดนี้ ชีวิตของผมได้ตัดสินใจพาชีวิตตัวเองกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน ชีวิตแบบนี้ไม่มีเงินเดือนครับผมต้องตะเกียกตะกายพอสมควรครับผมถึงจะอยู่รอดได้ การที่เราพาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน เราต้องตะเกียกตะกายตัวเองหาเงินให้เข้ากระเป๋าเราให้ไวที่สุดครับ ถ้าอย่างนั้นจะอยู่ยากมากครับผม ผมเป็นคนหนึ่งที่เตรียมพร้อมตัวเองตลอดเวลาเมื่อโอกาสมาผมก็ได้ทำท่วมทีเลยครับ โดยที่ไม่ต้องรอครับ อย่างเช่นสวนฝรั่งแปลงนี้ ผมก็ไม่ได้เป็นมาก่อนครับ ผมไปรับจ้างเขามาครับ รับจ้างเสร็จเราเรียนรู้ให้ครบแล้วมาทำสวนฝรั่งครับ สวนฝรั่งทั้งสวนผมทำเองทุกขั้นตอนไม่ได้จ้างใครเลยครับ ช่วงนี้ผมก็ได้ตัดแต่งกิ่งต้นฝรั่งให้โล่งๆครับ เพื่อจะไม่ให้แมงมดมาทำลายผลผลิตของเราได้ครับ ผมก็ได้ตัดแต่งกิ่งไปด้วย และเก็บฝรั่งไปด้วยครับ ฝรั่งที่ผมเก็บนี้ก็เป็นฝรั่งล็อตแรกของสวนของผมนะครับ ผมไม่สามารถจัดส่งให้ได้นะครับล็อตนี้ ผมก็คัดฝรั่งเตรียมเอาไปขายที่ตลาดตอนเช้ากระสังครับผม ผมได้คัดฝรั่งเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็มีตำหนิถุงหนึ่งแล้วก็ไม่ตำหนิถุงหนึ่งครับ ผมก็ได้เตรียมฝรั่งเรียบร้อย ผมก็อาบน้ำแล้วก็นอนครับ นอนผมได้นอนประมาณสามชั่วโมงกว่าแล้วตื่นมาประมาณช่วงตีสองครับ แล้วผมเอาฝรั่งที่ผมคัดไว้ขึ้นรถครับผมแล้วก็มัดอย่างดีครับ เพื่อป้องกันฝรั่งตกหล่นจะเสียหายได้ครับผม กระสอบที่ผมมัดนี้ก็เป็นฝรั่งตำหนินะครับผม ฝรั่งตำหนิรุ่นนี้คือเยอะมากๆครับผม มีฝรั่งที่ไม่ตำหนินิดเดียวครับ ชีวิตของผมที่ผมทำงานหนักทุกวันนี้ผมเอาทุกอย่างที่ได้เงินครับผม เพราะผมตั้งเป้ากับชีวิตตัวเองว่า สี่สิบ ผมจะไม่ทำงานครับ ผมจะหาลูกน้องทำงานแทนครับผม เผลอแป๊บเดียวผมก็มาถึงตลาดเรียบร้อยครับผม เอาฝรั่งลงจากรถให้เรียบร้อยแล้วเอารถไปจอด แล้วผมยกตะกร้ายกกระด้งอุปกรณ์ต่างๆ มาเตรียมการขายอุปกรณ์เหล่านี้ก็เป็นของน้าผมนะครับ
ฝรั่ง
น้าผมก็มาขายช่วงประมาณตีสี่ครับ อันนี้ผมมาขายช่วงประมาณตีสองครับ น้าผมมาผมก็ขายหมดพอดีครับผม ชีวิตของผมตั้งเป้าสูงมากเกินไปครับผม ผมเลยต้องทำเยอะกว่าคนอื่นครับผมทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของตัวเองและด้วยลำแข้งของตัวเองครับ ผมยอมเหนื่อยและทำให้สุดตอนอายุ สามสิบ ผมจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองขึ้นมาครับ ถ้าเราไม่อยากเหนื่อยไปตลอดชีวิตและทำงานไปตลอดชีวิตเราต้องสร้างกิจการเป็นของตัวเองครับ และสร้างระบบของตัวเองขึ้นมา แล้วเอาระบบตัวนี้แหละครับผมทำงานให้เราครับ ผมเลยต้องเป็นทุกอย่างทำทุกอย่างแล้วก็สุดทุกอย่างที่ผมทำครับ ตอนนี้ผมก็จัดร้านแกะฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็รอลูกค้ามาครับ ช่วงนี้ไม่มีลูกค้านะครับผมช่วงประมาณตีสองกว่าๆช่วงประมาณตีสามกว่าๆผมก็ขายหมดเกลี้ยงครับผมน้าผมก็มาพอดี ผมก็มาช่วยแกะฝรั่งน้าจนหมดแล้วก็กลับบ้านครับ ผมก็ซื้อของกินมาจากตลาดแล้วก็กินแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเข้าสวนฝรั่งต่อครับ สวนผมไม่ได้ใช้ยาครับผมเป็นออร์แกนิก ผมเลยต้องตัดแต่งกิ่งให้ต้นฝรั่งโโล่งๆแบบนี้ครับผมเพื่อจะไม่มีเพี้ยไม่มีมดขึ้นมาทำลายผลผลิตของผมได้ครับวิธีนี้ก็ช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับผมแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัดแต่งกิ่งต้นฝรั่งมันก็มีข้อดีหลายๆอย่างเลยนะครับผมต้นฝรั่งเราตัดตรงไหนต้นฝรั่งก็จะแทงยอดตรงนั้นขึ้นมาครับผมเมื่อแทงยอดเสร็จต้นฝรั่งก็จะดอกตามมาครับแล้วเราก็จะได้รุ่นฝรั่งอีกรุ่นหนึ่งตามมาเลยครับตัดแต่งกิ่งฝรั่งได้ประมาณสิบกว่าต้นแล้วก็มาถางหญ้าครับผมจะถางหญ้าบริเวณรอบโคนต้นฝรั่งครับฝรั่งปีนี้คือดกมากๆเลยนะครับผมผมต้องเอาปุ๋ยเคมีช่วยครับผมถ้าอย่างนั้นฝรั่งจะสลัดลูกครับผมเพื่อสารอาหารไม่เพียงพอครับเราต้องเพิ่มสารอาหารให้กับฝรั่งเพื่อจะไม่ให้ต้นฝรั่งสลัดลูกได้ครับผมถ้าสารอาหารเพียงพอต้นฝรั่งจะไม่สลัดลูกครับส่วนผมจะไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยเคมีครับผมเพราะจะทำให้ดินเสียครับใช้ได้แต่ก็อย่าใช้มากเกินไปครับผมก็ถางหญ้ารอบโคนต้นฝรั่งไปด้วยแล้วก็เก็บฝรั่งไปด้วยครับและแล้วรุ่นนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วครับผมเป็นรุ่นทดลองครับสำหรับพี่ๆน้องๆ
ผม
เอฟ ซี ที่จองฝรั่งผมไว้รุ่นถัดไปมีส่งแน่นอนครับผมผมจะรีบจัดส่งให้ครบทุกบ้านให้ไวที่สุดนะครับแต่ฝรั่งรุ่นนี้ผมไม่สามารถจัดส่งให้ได้นะครับผมเพราะฝรั่งไม่ผ่านทั้งรสชาติและทรงของฝรั่งครับผมไม่ได้เลยครับวันนี้ทำงานทั้งวันเลยครับผมผมขออนุญาตนอนพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าตื่นไปขายฝรั่งต่อครับ